สวัสดีครับนะครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกนะครับเกี่ยวกับเครื่องเจียนะครับเครื่องเจียนะครับ วันนี้ก็จะมาทำการรีวิวนะครับ ให้ดูอีกหนึ่งรุ่นนะครับ หลังจากที่รีวิวไปหลายรุ่นแล้วนะครับ สำหรับท่านที่กำลังหาเครื่องเจียนะครับ ที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็ รับประกันยาวนานนะครับตัวนี้รับประกัน3ปีนะครับต้องตัวนี้เลยนะครับ DeWalt นะครับ DeWalt นะครับแทบทุกรุ่นเลยนะครับรับประกัน3ปีเต็มนะครับ นี่เลยนะครับ ก็มีแทบจะเห็นไม่กี่รุ่นนะครับกี่ยี่ห้อนะครับที่ ทั้งเมืองนอกและในประเทศไทยที่กล้ารับประกันยาวนานนะก็คือตัวนี้นะครับ ถ้าใครอยากได้หินเจีย ราคาไม่แรงนะครับ ราคาประมาณพันกว่าๆเนี่ยแนะนำตัวนี้แล้วก็ บวกกับการรับประกันที่ถือว่าโอเคมากนะครับตัวนี้3ปีนะครับ รุ่นอื่นที่ผมซื้อมาเนี่ยมี6มีปีนะครับเนี่ยครับแล้วก็มีตัวนี้3ปี ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น เขาว่าเห็นเขาว่าเป็นรุ่น ironman นะครับตัวนี้ ironman DWE 8100S นะครับตัวนี้720 วัตต์ 1,200 รอบต่อนาทีนะครับตัวนี้ขนาดใบเจียก็100มิลลิเมตรนะครับหรือว่าหิน ใบเจียก็ใบเจีย4นิ้วทั่วๆไปนะครับตัวนี้ กล่องก็เป็นสีเหลืองนี่แหละนี่ครับสไตล์ของ DeWalt นะครับ ใครที่เคยใช้ก็ไม่ได้คุยนานนะครับเพราะว่าคนที่ใช้รุ่นนี้อาจจะรู้ดีนะครับ ยี่ห้อนี้ถือว่าโอเคนะครับ แต่เรื่องอะไรก็ถามว่าหายากไหม มันก็ไม่ได้ยากนะครับสำหรับคนที่รู้แหล่งนะครับแต่ถ้าคนที่ไม่รู้แหล่งก็ลองไปหาดูในเน็ตว่ามันซื้อตรงไหนยังไงมันก็มี shop อยู่นะครับ มี shop มีตัวแทนนะครับสำหรับผมคือคิดว่ามันหาไม่ยากนะครับ ทีนี้ก็จะมาให้ดูด้านในกันนะครับ แกะออกมาดูด้านในกันว่าด้านในมันเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้เคย จำไม่ได้ว่าเคยมาทำรีวิวแล้วครั้งหนึ่งไหมนะครับสำหรับ นานละนะครับเขาก็จะแถมคู่มือมาปกติ ตัวนี้ซื้อไว้นานแล้วนะครับแต่ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ เพราะว่าส่วนใหญ่นั้นมันเครื่องเจียเยอะครับหลายรุ่น ครับมันใช้ไม่ทัน นะครับ ก็เลยเก็บไว้ก่อนนะครับ มาให้ดูด้านในกันนะ รุ่นนี้ก็เขาไม่แถมเขาเรียกว่าไม่แถมที่จับนะครับแต่ว่าสามารถใช้กับDeWalt รุ่นอื่นๆได้แล้วก็ยี่ห้ออื่นก็รูประมาณเดียวกันนะครับ มาดูด้านในก็ไม่ได้มีอะไรนะก็มีมือขันนะครับมือขัน ตัวนี้ชอบนะครับที่เขาทำมาได้หนาดีนะครับตัวนี้หนาดีเมื่อเทียบกับหลายๆรุ่นที่ผ่านมานะครับตัวนี้ถือว่าทำมาไม่ได้กองแกงนะครับ อย่างต่ำก็นู่น3 มิลขึ้นลงตรงนี้นะครับ คร่าวๆนะครับเนี่ยประมาณ3 มิล หนานะครับ ไม่ได้มีอะไรมาวัดดูนะครับเดี๋ยวหน้าเวอร์เนียมาวัดดูก่อนนะครับอันนี้แค่ประมาณ นะครับแต่ดูแข็งแรงนะครับนี่ ไม่มีอะไรละนะครับทีนี้ก็จะมาดูตัวนี้ ตัวเนี้ย ผมชอบตรงเนี้ยมันเท่ นะครับดูเนี้ย <laughs> ด้านบนเนี่ย เป็นสีดำนะครับ มีน็อต4ตัวแล้วก็มีโลโก้ DeWalt ตัวนี้เป็นรุ่นที่ผมชอบที่สุดเลยนะครับตัวนี้ เพราะว่า มันดูแจ๋วนะครับมันดูตัดกันดีนะครับ พอมาใช้รุ่นนี้แล้วนะ พอมาเห็นรุ่นอื่นที่มันไม่มีตัวเนี้ยฝาปิด ด้านบนเนี่ย แล้วมันดู ยังไงไม่รู้นะครับส่วนตัว พอมาได้รุ่นนี้มามันสวยนะครับก็ติดรุ่นนี้ถ้าเกิดเป็นรุ่นอื่นที่มันไม่มีตัวครอบเนี่ยผมจะไม่ค่อยเล่นเพราะว่า มันไม่เท่เท่ารุ่นนี้นะครับส่วนตัวนะส่วนตัวนะครับ อ่ะทีนี้นะครับ ดูด้านข้างนะครับตัวนี้เขาทำสีบอลมา ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าไอตัวเครื่อง DeWalt เนี่ยมันเป็นเครื่องที่ใช้กันมานานแล้วก็ ยี่ห้อดังด้วยแล้วก็รับประกันดีแล้วก็ ไม่ค่อยมีปัญหานะครับทนอึดนะครับ ผู้รับเหมาจะรู้ดีนะครับงานช่างต่างๆที่เคยใช้มานะ รุ่นนี้มีมาหลายสิบปีแล้วนะครับตัวนี้ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องคุณภาพเนี่ย ถือว่าแจ๋วอะไรก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือหาไม่ยากนะครับ หาได้ตามช็อปร้านซ่อมเยอะแยะไปนะครับ เพราะยี่ห้อไม่ใช่ยี่ห้อโหลนะครับยี่ห้อถือว่าโอเคส่วนตัวนี้ก็อย่างว่านะครับ เป็นสวิตช์ข้างพอดีตอนนั้นได้มาในราคาไม่แรงก็เลยซื้อเก็บไว้นะครับแต่ปกติผมจะชอบสวิตช์ท้ายมากกว่าแต่ว่าไหนๆก็ได้มามันก็ ราคาไม่แพงก็เลย เก็บไว้นะครับคือชอบสะสมชอบสะสมพวกเครื่องเจียร์ต่างๆเป็นอะไรไม่รู้นะครับสายช่างจะรู้ดีนะครับเห็นของใหม่ๆชอบซื้อมาเก็บนะครับ อ่ะนี่ครับนี่ก็สวิตช์ข้างส่วนโลโก้ DeWalt ก็อย่างสวยเลยนะครับตัวนี้ นี่ครับสวยมากนะครับ ตัวนี้นะครับการจับนะครับมันไม่ใหญ่นะครับตัวนี้ ถือว่า slim ดีนะครับเล็กกระทัดรัด ไม่อ้วนสำหรับมือคนไทยเนี่ยผมถือว่าโอเคจับถนัดมือเรื่องน้ำหนักเดี๋ยวผมมาชั่งให้ดูนะครับประมาณสักพักหนึ่งนะครับส่วนสายตัวนี้ก็จะมีตัวล็อกกันสายหักเห็นไหมครับมียางด้วยหนานะครับตัวนี้หนา แล้วก็สายส่วนสายเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย ถ้าเทียบกับ แบรนด์หลักๆของยี่ห้อบางรุ่นตัวนี้จะเล็กกว่านิดนึงนะครับ นะครับเล็กกว่านิดนึงนะครับ มันมีอยู่ค่ายหนึ่งทำมาหนามากก็อ้วน โตนะครับแต่รุ่นเนี้ยรุ่นนี้จะบางกว่ารุ่นท็อปๆของ หลายๆยี่ห้อไปนิดนึงแต่ถือว่าโอเคนะครับไม่ได้เล็กจนเกินไปถือว่าใช้ได้นะครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้หัวปลั๊กก็จะทำมาเป็นปลั๊กหัวกลมนะครับ ก็ถือว่าโอเคได้มาตรฐานอยู่ ทีนี้ก็จะมาดูสเปคของเขานะครับ รุ่นนี้ก็สเปคก็ 12,000 รอบต่อนาทีนะครับแล้วก็ ใส่ใบก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือใบ100 มิล4นิ้วแล้วก็ตัวนี้วัตต์ก็720 วัตต์นะครับตัวนี้ ส่วนนี้นะครับ Made in China นะครับแต่ว่าก็ ควบคุมการผลิตก็ น่าจะเป็น ควบคุมโดยแบรนด์ก็คือเจ้าของแบรนด์ต้นๆนะครับเป็นคนควบคุมนะครับถึงว่าผลิตที่จีนแต่ว่ามันก็ไม่ได้หนีกันนะครับไม่หนีกันเยอะนะครับ ทีนี้ก็มาดูความแรงฟังเสียงของเครื่องว่าเป็นยังไงสำหรับท่านที่กำลังหา DeWalt สักเครื่องหนึ่งครับที่มัน ราคาไม่แพงนะครับตัวนี้1,000 กว่าบาทนะครับตัวนี้1,000 กว่าบาทจำไม่ได้ละซื้อมาเท่าไหร่ ซื้อมาเก็บนานละ ทีนี้ฟังเสียงดูนะครับ ผมชอบตรงที่จับมันรู้สึกว่ามันกระชับนะครับ กดปุ๊บผมล็อกก่อน เสียงของเฟืองนี่ก็เป็นปกตินะครับ ผมฟังมาหลายๆรุ่นละมันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรเพราะว่ามันก็มีเสียงมั่งเพราะมันต้องมีระยะการขบของเฟืองอยู่แล้วนะครับถ้ามันชิดเกินไปมันจะเกิดความร้อนแล้วก็ฟิล์ม จาระบีต่างๆเนี่ยมันจะไม่สามารถเข้าไปแทรกซึมด้านในได้ดีนะครับมันก็จะมีระยะนิดนึงธรรมดานะครับเดี๋ยวฟังเสียงใหม่ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบ สวิตช์ข้างก็รุ่นนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ เลื่อนง่ายนะครับเดี๋ยวมาดูตอนผมเลื่อนขึ้นไปแล้วก็ดูว่ามันกระชากไหมนะครับผมจะเลื่อนดูนะครับ มีเสียงเฟืองเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้ถือว่าแรงนะครับเสียงตัวนี้เมื่อเทียบกับรุ่นอื่นๆที่ผมทำการรีวิวที่ผ่านมาก็ถือว่า มีเสียงที่รุนแรงดุเดือดนะครับคือ มันแรงนะครับบอกไม่ถูกนะมันแรง นี่ครับก็บอกไปก็ มีเสียงเฟืองเล็กน้อยนะครับก็ถือว่าไม่ดังมากนะครับมีระยะของเขาแล้วก็ ความรุนแรงของเสียงนี่ จากที่ยังไม่ได้ลองใช้งานนะครับก็ถือว่า มีความแรงนะครับแรงมากนะครับคือเปิดฟังเสียงรู้เลยนะครับ มีการกระชากเล็กน้อยปุ๊บปุ๊บนะครับดูเดือดนะครับตัวนี้ดูเดือด ส่วนการจับก็อย่างที่ผมบอกว่าการจับก็ถือว่าถนัดมือมากนะครับตัวนี้ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับเดี๋ยวผมมาชั่งดูดีกว่าว่าน้ำหนักเขาอยู่ประมาณที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับเอาตาชั่งมาแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้นะครับ มาดูกันนะครับหน้าตาชั่งนะครับเป๊ะนะครับตัวนี้ตุ๊กตาคู่นะครับรุ่น20กิโลนะครับ ตาชั่งนี่ไม่ต้องห่วงนะครับผมเซตไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะเอา ไอ้เจ้าเครื่องเจียร์ DeWalt เนี่ยตัวนี้ขึ้นชั่งดูนะครับ ตัวนี้ แบบเฉพาะเครื่องสายนะครับไม่มีใบนะครับว่าตัวเนี้ยน้ำหนักอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เผื่อใครที่ว่า ไม่รู้นะครับอยากรู้ข้อมูลนะครับเอาขึ้นหมดเลยนะครับ ทั้งสาย นะครับขาดเฉพาะใบตัวนี้นะครับถือว่าเบานะครับเบากว่ารุ่นที่ผ่านมาที่ผมทำการรีวิวไปก็ตัวนี้อยู่ที่กิโล8นะครับ นี่ครับมีกิโล8นะครับตัวนี้ กิโล8นี่ครับเดี๋ยวซูมชัดๆนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับก็ประมาณนี้นะครับ กิโล8รวมสายนะครับแต่ว่าไม่รวมใบนะครับ ก็อาจจะเบากว่ารุ่นอื่นไปประมาณ2ขีดนะครับ ตัวนี้ก็ดีอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ชอบของเล็กนะครับกระทัดรัด แต่ตามมาด้วยความแรงของเครื่องแล้วก็ความอึดการประกันที่ถือว่าสุดยอดนะครับรับประกัน3ปีนะครับ อะไรก็ไม่ได้หายากมากมายนะครับลองไปหารุ่นนี้นะครับมาใช้ดูนะครับ ส่วนตัวถือว่าผ่านนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ น้ำเสียงนี่ดูเดือดน่าดูนะครับ อ่ะโอเคนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็มาให้ดูนะครับ DeWalt นะครับ DeWalt Iron Man นะครับนี่เลยนะครับเล็กกระทัดรัด ดุเดือดเลือดพล่านนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับลองไปหาดูแล้วกันนะครับ Lazada Shopee แล้วก็ร้าน วัสดุก่อสร้างต่างๆลองไปเทียบราคากันเอง ร้านไหนถูกร้านไหนมีโปรนะครับหรือว่าร้านไหน มีโค้ดส่วนลดก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับลองไปศึกษาดูแล้วท่านจะได้ของดีในราคาเบานะครับโอเคก็ตามนี้นะครับสวัสดีครับ